สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะครับ โอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวหลังเกมเกี่ยวกับบทวิเคราะห์ของตำนานนักเตะของแมนยู เริ่มต้นกันมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของพอสโคก่อนนะครับพอสโคเนี่ยได้มีการคอมเมนต์หลังเกมภาพรวมอย่างไรกันบ้าง เอาเป็นในส่วนที่พอสโคเนี่ยโยงไปที่ลาฟลังนิกก่อนแล้วกันนะครับ พอสโคเนี่ยบอกว่ามันแย่แบบนี้มาราวๆ 6-7 เดือนแล้วนะครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการปลดโอเลกุนนาโซชา เราก็เห็นได้แบบอย่างชัดเจนนะ เราต่างรู้กันดีครับแต่แผนการเนี่ยมันอยู่ตรงไหนล่ะซึ่งคุณเนี่ยต้องมีแผนรองรับนะครับพวกเขาเนี่ยต้องการโค้ชระดับท็อปเข้ามาสู่สโมสรเพื่อฟื้นฟูสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ นี่คือสโมสรแมนยูของเรานะครับพวกเขาเนี่ยควรได้สิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆด้าน การไม่มีแผนการแล้วก็เอาผู้อำนวยการทางด้านกีฬาเนี่ยมาทำหน้าที่เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับเขาเป็นโค้ชคุมทีมเพียงแค่2ซีซั่นเท่านั้นในช่วง10ปีหลังสุดนะครับ แต่ก็อย่าเข้าใจผิดครับภาพรวมเนี่ยผมก็ชอบเขานะ ผมคิดว่าเขาเนี่ยเข้ามาแล้วก็ทำได้ดีพอสมควร แต่เขาเนี่ยดูเหมือนจะขาดประสบการณ์การคุมทีมในช่วง 5-6 ปีหลังมานี้ ซึ่งแมนยูนะตอนนี้ให้เราดูครับว่าเหมือนกับเป็นทีมที่ต่างคนต่างเล่นนะครับแตกต่างจากทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันที่เราเจอมาแล้วก็เสมอกันไปจากเกมล่าสุดนะครับซึ่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีทีมที่เหมาะสมครับอีกทีมก็คือแมนยูเนี่ยเราเนี่ยมีผู้อำนวยการทางด้านกีฬาซึ่งมันไม่ถูกต้องสำหรับ Manchester United แม้แต่น้อยเลย นี่คือฟาดแรงๆของ ทางพอสโคนะครับที่มาฝากกันนะซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่พอสโคพูดถึงเนี่ยก็คือนักเตะในชุดปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะในเกมนัดล่าสุดเนี่ยที่ทำได้ไม่ดีพอแล้วก็เกมที่มันผ่านมาด้วยนะครับ ซึ่งพอสโคตำนานของแมนยูเราเนี่ยมองว่าแข้งรุ่นน้องในทีมเนี่ยไม่มีการทำงานที่หนักมากพอนะครับ คุณเนี่ยลองดูในเกมแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่านักเตะพวกนี้ไม่อยากทุ่มเทให้กับทีมเลยเป็นอะไรที่เหลวไหลมากนะครับนะสิ่งที่ผมเห็นก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานหนักมากพอที่จะหยุดทีมคู่แข่งให้เล่นได้นะนี่คือมุมมองอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะก็ กระแส ออกมาเรื่องของผลกระทบด้านลบของนักเตะออกมาแบบต่อเนื่องนะครับพอสโคก็สับแหลกนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็คือแกรี่เนวิลเนี่ยนะครับตำนานแนวรับของแมนยูอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับทีมชุดนี้ที่ทำได้เพียงแค่เสมอเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับ ซึ่งเนวิลมองว่านักเตะแมนยูในเกมวันนี้ทำผิดทุกข้อเลยนะครับในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ซึ่งข้อดังกล่าวมีอะไรบ้างก็อย่าพยายามเสียฟาวล์อย่าพยายามเสียบอลอย่าพยายามฝืนเล่นนะครับอย่าเสียระเบียบวินัยแต่สิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือโอ้โหเสียฟาวล์กันง่ายเสียบอลกันฝืนเล่นนู่นนี่นั่นนะครับเต็มไปหมดนะนี่คืออีกมุมมองหนึ่งที่เอามาฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของราฟฮาเซนฮุตเทิลนะครับกุนซือของทางเซาท์แฮมป์ตันก็มีการคอมเมนต์ถึงนักเตะแมนยูหลังเกมเหมือนกันนะครับ ซึ่งฮาเซนฮุตเทิลเนี่ยบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหาในการบีบพื้นที่การแย่งบอลในแดนบนนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นครับว่าแมนยูเนี่ย press ได้ดีในช่วงแรกนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยชินกับการทำแบบนั้น มากเกินกว่า30หรือ40นาทีนะครับเราเนี่ยเริ่มอยู่ในเกมหลังจากนั้นเลยนะนี่คือสิ่งที่มันชัดเจน ก่อนหน้านั้นอีกนะครับคือ พูดง่ายครับว่าเอาแบบนี้ ยุคโอเล่เนี่ยเราไม่ได้ press กันหนักขนาดนี้ครับพอราล์ฟ รังนิกเข้ามาเนี่ยมันจะมีการ press เพิ่มขึ้น แล้วก็แมนยูเนี่ยนักเตะแมนยูเหมือนกับยังไม่ชินเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะ press กันแบบไม่เต็มที่อย่างที่ราล์ฟฮาเซนฮุตเทิลเนี่ยเขาคอมเมนต์มาอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับมันก็ต้องให้เวลาปรับตัวกันไปนะฮะก็ไม่รู้แหละว่าในอนาคตจะทำได้ดีมากขึ้นไหมหรือว่าทำได้เพียงเท่านี้นะครับนะมันอยู่กับเรื่องของความไม่เคยชินนะฮะในเรื่องของระบบการเล่นนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือมันเป็นกระแสสังคมออนไลน์นะครับอย่างที่ผมเอามาให้ดูจากคลิปที่ผ่านมานั่นแหละแต่ว่ามันมีอีกหลายเรื่องที่ผม ยังไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงกันในคลิปนะครับก็เป็นอีกกระแสหนึ่งที่เหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเกิดประเด็นนะครับหลังจากจบเกมอะไรบางอย่างนี่แหละ ก็มีการไปถมน้ำลายใส่แอนโทนีลองกาด้านหลังนะครับ แต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยของแฟนบอลเนี่ยมีการมองเห็นที่แตกต่างกันออกไป แฟนบอลอาจจะมองคิดลบก็คือพี่โดเนี่ยตั้งใจถมน้ำลายใส่อีลองกาดาวรุ่งเลยนะครับเพราะว่าไม่พอใจอีก กระแสหนึ่งที่มีการคอมเมนต์กันออกมาก็คือมันเป็นมุมกล้องหรือเปล่าพี่โดแกไม่ได้ตั้งใจหรอกจะทำแบบนั้นทำไมนะครับก็นี่คือกระแสที่แบบเอามาพูดถึงกันหลังเกมนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็ เรื่องของมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแรงกระตุ้นความกระหายการลงมาช่วยเกมรับเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะในเกมที่เราพบกับเซาท์แฮมป์ตันเราได้เห็นอย่างชัดเจนก่อนที่จะเสียประตูเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับเจดอนซานโชนะครับ คือในจังหวะที่เซาท์แฮมป์ตันกำลังขึ้นเกมด้านซ้ายเนี่ยนะครับ จะเห็นรูปกากบาทกับรูปลูกศรวิ่งของเจดอนซานโชถูกไหมครับ คือตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยกำลังที่จะทำเกมบุกละ แน่นอนครับว่าแนวรุกของแมนยูเนี่ยก็จะต้องมาช่วยเกมรับด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าลงมาล้วงซะลึกเลยนะแต่ว่าคุณก็ต้องแบบลงมาช่วยดันโล่ หรือจาดอนซานโชต้องลงมาช่วยลุคชออะไรประมาณนั้นนะลงมาช่วยหน่อยมาหนุนหน่อยนะครับมาซ้อนหน่อยก็ยังดีนะ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือจาดอนซานโชวิ่งกลับมานะครับแต่แรดฟอร์ดวิ่งเหยาะๆนะครับ วิ่งเหยาะๆกลับมาเหมือนกับคือขาดแรงกระตุ้นไม่มีความกระตือรือร้นแล้วก็ไม่ได้ช่วยเกมรับเดียโก้ดาโลนะครับทำให้มันก็เกิดพื้นที่ว่าง แล้วก็สุดท้ายเป็นไงฮะ ทางเซาท์แฮมป์ตันหลุดเข้าไปแล้วก็เกิดประตูกันเกิดขึ้นนะครับให้ดูการเปรียบเทียบระหว่าง แรดฟอร์ดกับจาดอนซานโชนะซานโชเนี่ยเขาวิ่งลงมาแบบ ลึกเลยนะครับลงมาคือมันอาจจะไม่ได้แบบ ลงมาลึกในระดับแบบแนวรับนะเพราะมันไม่ใช่พื้นที่ที่เขาต้องจัดการอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ มาอยู่ในโซนที่พอที่จะ ได้จังหวะสวนกลับหรือว่ามาช่วยทีมได้บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแรดฟอร์ดยืนค้างอยู่ คนเดียวโดดๆแบบนั้นเลยนะครับ นี่แหละคือประเด็นที่มีการแชร์กันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในเรื่องของการที่แรดฟอร์ดไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับในจังหวะนี้นะครับนะ มันก็มองได้หลายๆมุมอีกมุมหนึ่งก็ อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งเขาก็ได้นะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาทำไมต้องลงมานู่นนี่นั่นนะครับแต่ผมก็มองว่าอย่างน้อยๆก็ลงมาช่วยสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะมาปิดพื้นที่ไม่ต้องลงมาลึกอย่างที่ผมบอกกันไปอ่ะนะครับ แต่ว่าแรดฟอร์ดก็คือแบบยืนดูซะงั้นเลย ก็นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เอามาฝากกันด้วย ส่วนเรื่องของนักเตะแมนยูล้ำหน้าเนี่ยนะครับก็มีคนบอกว่าอยากดูแบบเต็มๆนะครับก็โอเค ผมก็ไปหามาจากทีบูน่านะครับนะสื่ออย่างทีบูน่าเนี่ย ก็มีการแคปมาเห็นแบบเต็มๆเลยนะครับลายเนี่ยยืนชัดเจนว่า จังหวะเล่นลูกนิ่งเนี่ยนะครับที่กำลังครอสเข้ามาเนี่ยนักเตะแมนยูเนี่ยโอ้โห ดูครับจัดการกับลูกนิ่งอย่างไรล่ะให้มันแย่แบบนี้นะครับ มันล้ำหน้าชัดเจนอยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็มันไปเถียงอะไรก็เถียงไม่ได้แล้วนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เราต้องแก้ไขเรื่องหนึ่งด้วยก็คือลูกนิ่งที่เราจัดการได้ไม่ดีทั้งเกมรับเกมรุกนั่นแหละ แล้วก็เรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับในเกมพบกับลีดส์ยูไนเต็ดเนาะแล้วก็มีการกล่าวชมค่อนข้างเยอะแฟรงค์ลัมพาร์ดก็ออกมากล่าวชมด้วยนะครับ แฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยบอกว่าการเล่นด้วยฟอร์มแบบนั้นกับเกมในบ้านเนี่ยทั้งความนิ่งความขยันแล้วก็ความฉลาดเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมคิดว่าเขาเนี่ยสามารถเล่นในบทบาทที่ต่างกันออกไปได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยรีบจัดการคว้าตัวของเขามานะครับ วันนี้เขาเล่นในบทบาทคู่มิดฟิลด์หมายเลข6นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีความสามารถในการเชื่อมเกมซึ่งทำให้เราเนี่ยเจาะแนวรับได้ด้วยนะครับ เขามีความอันตรายในการทำประตูด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราจึงดึงเขามาร่วมทีม นั่นเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ทางแฟรงค์แลมพาร์ดก็ชอบแล้วนะครับนะ แล้วก็เกมดังกล่าวก็เอเวอร์ตัน จบสกอร์ไปทั้งหมด 3 ประตูด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่ผลงานได้รับคำกล่าวชมหลังเกมเนี่ยก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับ แตกต่างจากแมตช์แรกๆนะครับที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะแต่ว่าแมตช์เนี่ยทำได้ดีมีส่วนร่วมกับเกมด้วยนะครับ แล้วก็ลงเล่นเนี่ยไปทั้งหมดราวๆ 80 นาทีได้นะครับ โดนเปลี่ยนตัวราวๆนาทีที่ 82 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับการทำประตู มีส่วนร่วมกับเกมนะ แล้วก็แฟนบอลของเซบีย่าเนี่ย ปรบมือให้เลย ก็ถือว่าเป็นการสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลแล้วกันสำหรับมาร์ซิยาลก็หวังว่าจะรักษามาตรฐานกันต่อไปสำหรับ แนวรุกรายนี้ของแมนยูที่ปล่อยยืมตัวนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เชื่อมโยงไปที่ริชาร์ดอาร์โนนะครับมีกระแสข่าว gossip กันออกมานะครับว่าริชาร์ดอาร์โน CEO คนใหม่ของแมนยูเนี่ยนะครับ ก็เลือกที่จะตัดสินใจเรื่องของผู้จัดการทีมคนต่อไปของแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่กระแส ในทีมเนี่ยมันตีกันไปตีกันมา ราล์ฟ รังนิกนะครับที่จะผันตัวไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยแนะนำว่าเป็นอีริกเทนฮากนะครับแต่ว่านักเตะแล้วก็บอร์ดบางส่วนเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นปอเชติโน่มากกว่านะครับ ซึ่งริชาร์ดอาโนสุดท้ายเนี่ยได้บทสรุปนะครับริชาร์ดอาโนก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่ที่สุดแหละตัวเป้งที่สุดแทนที่เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับก็ได้บทสรุปว่าน่าจะเป็นทางอีริกเทนฮากมากกว่านะครับน่าจะตรงกับโปรเจกต์ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้ามากกว่าแล้วก็เข้าข้างทางราล์ฟ รังนิกมากกว่าด้วยนี่คือสิ่งที่มีการเล่นข่าวกันออกมาก็คือริชาร์ดอาโน CEO คนใหม่ของแมนยูเลือกที่จะแต่งตั้งอีริกเทนฮากมากกว่าที่จะเป็นโปเชติโน่นะครับ ส่วนเรื่องราวข่าว gossip อื่นๆที่เอามาฝากกันก็คือเรื่องของอีซักนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ช่วงนี้กระแสข่าวเกี่ยวกับการเพิ่มเติมกองหน้าของแมนยูเนี่ยออกมา บ่อยๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราทราบกันดีว่าในช่วงซัมเมอร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับกองหน้าค่อนข้างเยอะนะเดลี่เมลเนี่ยมีการเปิดเผยกันออกมาครับว่าอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยก็น่าจะเป็นกองหน้าอีกหนึ่งรายที่แมนยูควรที่จะเพิ่มความสนใจเข้าไปเพิ่มตัวเลือกกันเข้าไปหลังจากที่มีการเคาะกันออกมาแล้วว่าตัวหลักๆเนี่ยที่แมนยูให้ความสนใจก็คือฮาแลนด์เคนนะครับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับเราตาโรมาตินิสอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอีซักก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่ผลงานดีแล้วก็อนาคตไกลอีกด้วยครับเพราะว่าวัยเพียงแค่22ปีเท่านั้นนะครับมีความเร็วตัวสูงนะครับ นะก็ทักษะดีด้วยนะครับนะไม่ได้เทอะทะด้วยนะครับเราเคยเห็นฟอร์มมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะประมาณ75ล้านปอนด์เป็นเงื่อนไข ค่าฉีกสัญญานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยที่น่าสนใจก็คือแพทริกชิคของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ